บายดีสบายดีเมืองนองสวัสดีแก่งอาลอง เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ที่แก่งอาลองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศสุดยอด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 ดี บรรยากาศหัวไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่ สุดยอด จริงๆไปเลย ครับครับ 360 องศาเลย บ้านแก่งอาลอง อันนี้คือแก่งอาลอง เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ที่นี่บ้านแก่งอาลอง เมืองนอง เป็นหมู่บ้าน ที่ว่าน่าเที่ยวก็คือมีเอกลักษณ์ก็คือสะพานไม้ไผ่ ที่ว่ายาวที่สุด ในแขวงสะหวันนะเขต บ้านแก่งอาลอง สบายดีสบายดีตอนนี้ฮอดบ้านแก่งอาลองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ที่แต่วัยรุ่นเขาจะเตะมักกะตอ ไปพี่น้องเขาสิพาพี่น้องหลังจากที่กลับ เข้าไปเมืองนอง เข้าไปเมืองนอง กลับจากบ้านแก่งอาลองกลับเมืองนอง ไป ไปเบิ่งกัน ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ เป็นไง โอ้โห เราให้เลยเด้อ อาจารย์ นอม นี่เป็น สะพานไม้ไผ่ โอ้ คือว่า ยาวที่สุด โอ้โห สะพานไม้ไผ่ สุดยอด แก่งอาลอง สัมผัสกับบรรยากาศขัวไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่แก่งอลอง เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศ เซละดอง โอ้โห งามหลายพี่น้อง น้ำขึ้นมาใสงามอันนี้จนเขียว อันนี้เป็นสะพานที่ว่าสร้างด้วยคน ฮองรับได้ทั้งรถ เก๋ง รถ กระบะ รถวีโก้ รถฮุนไดนะ สามารถข้ามมาได้ สามารถไต่ได้ รถไถนา รถแก่มัน รถจักร คนย่าง คนย่างนี่เพิ่นบ่คิดเงินดอกพี่น้อง เพิ่นคิดได้แต่รถจักรนี่ คันหนึ่ง 20,000 กีบไปกลับเนาะ ข้ามขัวเพิ่นนี่ คันเฮาสิมีแต่เฮาสิไปซื่อๆ ก็ประมาณ 10,000 กีบ โอ้ย บัดนี้ลุย ลุย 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 โอ้ สุดยอดเลย สะพานไม้ไผ่ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลย ทั้งหมดนี่เฮ็ดด้วยไม้ อันนี้คือสะพานไม้ไผ่ แต่บ่แม่นไม้ไผ่ดอก เพิ่นเอามาเฮ็ด คือสิแม่นเป็นไม้เหี้ย ไม้อิหยังของเพิ่นนั่นแหละ ไม้น้ำพุนะพี่น้อง น้ำพุน้ำผา เอามาเฮ็ด โอ้โห โอ้ย นี่บรรยากาศหลังจากที่เฮาขี่รถข้ามมา สิกลับ ถ่ายกลับคืนมัน โอ้โห ภาพนี่ สวยงามซะเหลือเกิน บรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลงประมาณนั้น ไต่มาอย่างสบายสบาย สะพานไม้ไผ่ อยู่บ้านแก่งกะลองเมืองนอง ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่ว่าน่ามาเที่ยว ก็คือเป็นจุดเซลฟี่ของหลายๆ คนที่อยากมักถ่ายรูป สายเซลฟี่ทั้งหลาย สายถ่ายรูป อยู่นี่คือให้คำตอบเลยว่า สุดยอด สุดยอดแห่งความสุดยอดเลย โอ้โห นี่คือแก่งอลอง บรรยากาศเป็นแก่ง เป็นแก้ง เป็นแก้งอะนะ หมากหิน เนี่ย เขาเอิ้นแก้งอลอง แก่งอลอง เป็นแก้ง แก้งอลอง ยามนาหั่นนะ ยามฝนหั่นนะพี่น้อง ยามนาหั่นนะ รถจะเที่ยวบ่ได้นี่ ขัวจะเป้จะเพแม่นเนาะ เพราะว่าน้ำนี่มาพัดเอา แล้วเพิ่นสิใส่อยู่จุดๆ นั่นแหละ ที่ว่าใส่เป็นบัก เพิ่นจะใส่บัก ໃຊ້ຈັກໃຊ້ບັກນະ ເອົາລົດຈັກນີ້ຂ້າມໄປນີ້. ແຕ່ວ່າຍາມແລ້ງແບບນີ້ນະ ເພິ່ນກະຊິໃຊ້ເປັນຂົວສະພານໄມ້ໄຜ່ແບບນີ້ ເປັນຂົວໄມ້ໄຜ່ແບບນີ້. ຖືວ່າໜ້າມາທ່ຽວມາເບິ່ງມາຊົມໄດ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ນ້ຳໃສງາມຄັກອີ່ຫຼີ ສະອອນນ້ຳ. ອໍ ລົດມາແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ລົດມາແລ້ວ. ນີ້ມີລົດເພິ່ນມາ ທີ່ຢູ່ທ້າຍເນາະ ໂອ້ ທ້າຍລົດເພິ່ນມາ. ໂອ້ໂຫ ເຮົາກໍຊິໄປແລ້ວບັດນີ້ ໃຫ້ມັນວິດ ໃຫ້ມັນວິດລົດເພິ່ນ. ໂອ້ ລົດກໍຟ້າວມາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືລົດຮຸນໄດນີ້ ລົດໃຫຍ່ນີ້ ລົດຮຸນໄດນີ້ ທີ່ວ່າເພິ່ນໃຊ້ແກ່ເຄື່ອງແກ່ຂອງນີ້ນະ ກໍຊິປະມານລາຄານີ້ປະມານ 50,000 ນະ. ໂອ້ ໄປໄດ້ບໍ່ບາດ. ໂອເຄ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດເລີຍ ແກ້ງອາລອງ. ໂອ້ ນ້ຳນີ້ໃສຄັກອີ່ຫຼີ ໄຫຼ ໄຫຼໄປຕາມໂງ່ນຫີນນະ ໄຫຼໄປຕາມແກ້ງນະ. ເນາະ ເປັນແກ້ງຕັນໄວ້ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ນ້ຳຢູ່ໃນຈຸດນີ້ຄ່ອຍວ່າຊັ້ນຊະ. ກໍເລີຍໜ້າມາທ່ຽວມາຊົມ ກ້ອນຫີນເປັນໂງ່ນຫີນແບບນີ້ກໍສາມາດມານັ່ງຢູ່ໄດ້. ຍາມມື້ແລງມານັ່ງຊິວໆ ກໍຖືວ່າມານັ່ງເຊລຟີນີ້ຖືວ່າໄດ້ເລື່ອງເລີຍ ຢູ່ນີ້ໄດ້ການເລີຍວ່າຊີ້ຊະ. ໂອ້ ແກ້ງອາລອງ ຂົວສະພານໄມ້ໄຜ່. ໂອ້ໂຫ ນີ້ບັນຍາກາດ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຶ້ມຄັກອີ່ຫຼີ ບັນຍາກາດອຶ້ມຄຶ້ມ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ແກ້ງອາລອງ ເມືອງນອງ ທີ່ນີ້ເມືອງນອງ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ.
สบายดี สบายดีเมืองนอง สบายดีแก่งอาลอง เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ที่แก่งอาลอง เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต โอ้ย บรรยากาศสุดยอด สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลี บรรยากาศຂົวไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ สุดยอด เจ๋งๆ ไปเลย ครับ ครับ 360 องศาเลย